Tried to make my Christmas list, but I don't want a single gift, 'cause I've got everything I need. So I won't ask for anything, no shiny toys or fancy things, 'cause I've got everything I need with you here next to me.
ตอนนี้รัฐบาลกำลังชื่นชมผลงานของตัวเองครับ ถามว่าชื่นชมยังไง ผมเห็นสำนักข่าวต่างๆออกมาเฉลี่ยกันเต็มที่ว่าโอ้ยครม.เศรษฐา เตรียมเคาะงบ 4.9 พันล้าน คือ 4,900 ล้านจะแก้หนี้ SMA แก้หนี้นอกระบบ นะแก้หนี้ SME แก้หนี้นอกระบบ ผมถามว่าแก้หรือยังเวลานี้ แก้หรือยังยังไม่ได้แก้ ทุกคนยังเป็นหนี้อยู่ครบ ถ้วนกระบวนความ แต่วิธีการจะแก้ยังไง แล้วบอกว่าเคาะงบเอางบ ของราชการไปใช้หนี้แทนหรืออย่างไร มันต้องอธิบายให้ชัดเจนทั้งหนี้นอกระบบในระบบ ทั้ง SME และหนี้นอกระบบที่เป็นหนี้ต่อเจ้าหนี้ทั้งหลาย พูดให้ชัดเจนไม่ใช่ มาเคาะระฆังให้พี่น้องทั้งหลายได้ดีใจ นี่ออกมาโชว์ผลงานแล้วบอกโอ้ยผลงานดีเด่นของรัฐบาลชุดนี้ กฎหมายสมรสเท่าเทียมกัน หมายความว่าไงไอ้กฎหมายสมรสเท่าเทียมกัน เขาออกใบทะเบียนสมรสด้วยนะครับว่าทุกเพศ สมรสกันได้ ชายกับชายแต่งงานกันได้หญิงกับหญิงแต่งงานกันได้ นะ แต่ ชายหรือหญิงจะไปแต่งงานกับลิงชะนีบางข้างอะไรไม่ได้นะ ให้ชายกับชายแต่งงานกันได้นี่เป็นผลงานชิ้นโบแดง <laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องทั้งหลาย อยากจะปลดพันธะก็คือหนี้สิน และที่สำคัญคืออยากมีกินมีใช้ทุกวันนี้ไง ผมถามท่านทั้งหลายที่ว่า เวลานี้มีเงินเต็มกระเป๋าไหม รัฐบาลอยู่มา จะ4 เดือนแล้ว วันนี้นายเศรษฐาทวีสิน ลาไปพักผ่อนอยู่กับบ้าน นอนสบายหรือสะดือโบนั่งเกาสะดืออยู่กับบ้าน แต่พี่น้องทั้งหลายนี่ หลายคนไม่ได้กินข้าวกลางวันหลายคนยัง ไม่รู้จะกินอะไรกันตอนเช้า นี่คือความทุกข์ของพี่น้อง มันค้าขายไม่ได้ มันค้าขายไม่ได้ เศรษฐกิจมันแย่ผมถึงขึ้นหัววันนี้ว่า รัฐบาลเศรษฐเพราะแถจริงๆเศรษฐกิจเจ๊งยับครับพ่อค้าแม่ค้าร่ำไห้ระงมง่าย นักลงทุนหัวหดครับ หดไปหมด การค้ามันก็พลอยเหี่ยวไปด้วย เพราะมันมีหลายปัจจัยอย่างที่ผมเรียนให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่า 1. การท่องเที่ยว 2. เศรษฐกิจทางด้านการส่งออก การส่งออกเวลานี้ เจ๊งบงครับ คือถามว่ามันดีไหม มันเริ่มจะดีแต่มันไม่ได้ผลอย่างที่เราเห็น เอาละไปญี่ปุ่นบอกขายข้าวให้อะไรอินโดนีเซีย2 ล้านตันเศรษฐาบอกไม่มีมีข้าวแค่ล้านตัน เพราะว่ามันปลายฤดูแล้ว มันไม่ใช่ปลายฤดูมันต้นฤดูที่เพิ่งเก็บเกี่ยวกัน เมื่อเดือนที่ผ่านมานี่ เขาบอกงั้นเอาปีหน้าเลยก็ได้2 ล้านตัน ซึ่งมันยังไม่รู้ว่าขายกันจริงไม่จริงอะไรยังไงหรืออีมาคุยคนเดียวก็ได้ผมยังไม่เห็นข่าวจากอินโดนีเซียประกาศว่าจะซื้อข้าวไทย เสร็จแล้วก็มาเคาะปี๊บตีระฆังใหญ่บอกโอ้ยเราขายข้าวได้2 ล้านตันจะมีนักลงทุนญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ผมเห็น 3-4 ปีที่ผ่านมามีแต่โรงงานต่างๆย้ายออก รัฐบาลญี่ปุ่นเขาให้เงินค่าย้ายออก โรงงานจากย้ายออกเมืองย้ายออกจากเมืองไทยไปเวียดนามเนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่นจ่ายค่าขนย้ายฮะ ค่าขนย้ายค่ามูฟ เขาจ่ายเงินให้ค่า ขนย้าย ไปปักหลักปักฐานอยู่ที่เวียดนาม นี่คือญี่ปุ่นแต่ผมก็ไม่มั่นใจ จนวันนี้ยังหาเงินเข้าประเทศไม่ได้สักบาทไง เงินสดไม่มีในบ้านเมืองนี้ พี่น้องทั้งหลายที่ค้าขายเป็นพ่อค้าแม่ค้า ทั้งประเทศนะทั้งหมดประเทศเนี่ย ประมาณสัก 3,000 ตลาดมั้ง 3,000 ตลาดเงียบเป็นเป่าสาก นักลงทุนแทบจะไม่มีไปไหนมาล่ะ นะไปสหรัฐอเมริกาไปรถโชว์มาแล้วไปซาอุดิอาระเบียไปมาเลเซียไปสิงคโปร์ไปอะไรล่ะอินโดนีเซีย และก็ไปบรูไน เงียบหมด ไม่มีใครตอบ ว่าจะมาลงทุนในประเทศไทย แม้กระทั่งญี่ปุ่นยังไม่มีคำตอบแต่เศรษฐาก็ไปคุยกับ นายกญี่ปุ่นว่า ได้รับการตอบรับดี นะ ถ้าให้คะแนนตัวผมเองนี่ก็ประมาณ 8-9 คะแนนจากคะแนนเต็ม10เฮ้ยในขณะที่ประเทศไทยเขาให้คะแนนคุณนะ4คะแนนจาก10นะกรุณาหน่อยคือ 5.5 5.6 ทั้งรัฐบาล ทั้งรัฐมนตรี และก็ทั้งฝ่ายค้านด้วยมันได้คะแนน แค่เส้นยาแดงผ่าแปด เส้นยาแดงผ่าแปดถ้าตัดเกรดกัน ถ้าตัดเกรดกันเนี่ยมันมี A มี B มี C มี D แต่รัฐบาลชุดนี้ ได้เกรดดี นะหรือได้เกรด F คือสอบตกครับ สอบตกเป็นรัฐบาลที่สอบตก นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ เพราะอะไรนักลงทุนไม่มาจีนเขาปฏิเสธ เขาไม่ได้ปฏิเสธเองหรอกครับถ้าเราอ่านข่าวจากสำนักข่าวจีน เขาบอกว่านักลงทุนจีนไม่สนใจจะมาลงทุนในประเทศไทย โดยเฉพาะแลนด์บริดจ์ เขาก็มีเหตุผลของเขา1 2 3 4 5ซึ่งผมเคยเล่าให้ฟังแล้ว และที่สำคัญที่จีนไม่มาเนี่ยมันเป็นจุดด่างพร้อยของโทรทัศน์ ช่องหนึ่ง โทรทัศน์ช่องหนึ่งผมบอกให้ก็ได้ สถานีโทรทัศน์ไทย PBS ดันเสือกกะโหลกไปสัมภาษณ์ในอูเจ้าเสีย ในอูเจ้าเสียเป็นใครครับในอูเจ้าเสียเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศไต้หวัน ไต้หวันไม่ใช่ประเทศครับ ไม่ใช่ประเทศ และ ไม่ได้มีพันธสัญญากับ สหประชาชาติ ไม่ได้เป็นสมาชิกสหประชาชาติ จีนเขาหมายมั่นปั้นมือจะเป็นหนึ่งประเทศสามระบบ คือระบบที่หนึ่งก็คือระบบฮ่องกงระบบที่สองมาเก๊าฮ่องกงเอาคืนมาจากอังกฤษแล้วมาเก๊าเอาคืนมาจากโปรตุเกสและกำลังจะเอาไต้หวันมาเป็นอีกระบบหนึ่งหนึ่งประเทศสามระบบ เมื่อใครไปแตะต้องเขานี่เขาโกรธมาก มันก็เลยทำให้ทูตจีน ประจำประเทศไทยเนี่ยออกแถลงการแสดงความไม่พอใจ เท่ากับไทย PBS ที่เป็นสื่อสาธารณะ ตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองของไต้หวันใช่หรือเปล่า ไอ้ตรงนี้นะครับ มันบ่งบอกถึงสื่อมวลชนไทยส่วนใหญ่ เริ่ม เดินตามสื่อตะวันตก เริ่มเดินตามประเทศตะวันตก พูดกันให้ชัดๆก็คือเตรียมเป็นขี้ข้าประเทศตะวันตก มันก็เริ่มทำให้จีนเขาโกรธ ทำให้จีนเขาโกรธ อะไรหลายเรื่อง หลายเรื่องที่เป็นปัญหา ไอ้การที่สื่อของประเทศไทยที่เป็นโทรทัศน์ที่ได้เงินจาก เงินบาปที่รัฐบาลจัดเป็น วงเงินให้จากงบประมาณ อย่างเช่นกำไรไอ้เก็บภาษีจากเหล้าจากเบียร์จากบุหรี่เนี่ยเอาไปยัดให้ไปเพื่อ ไปดำเนินการเป็นโทรทัศน์เสรี แต่การที่ ออกไปสัมภาษณ์ ในอูเจ้าเสียเนี่ย ไอ้หมอเนี่ยมันเป็นคนคิดที่จะแบ่งแยกไต้หวันออกจากจีน ซึ่งในอูเนี่ย ปลุกปั่นคำพูดมากมายก่ายกอง การแยกตัวเป็นอิสระของไต้หวันในการ ให้สัมภาษณ์กับโทรทัศน์ไทยเนี่ย และก็โจมตีข้อเสนอที่รวมประเทศเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับประเทศจีน มันเป็นคำพูดที่ร้ายแรงที่ออกจากสื่อสาธารณะ ที่อ้างว่าสาธารณะของไทย และมันเป็นคำพูดที่ไร้สาระ มันไม่คุ้มค่าครับ มันไม่คุ้มค่าในการแสดงออกทางอย่างนี้มันทำความเสียหายกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ เขาโกรธสิครับ ถ้าเขาไม่โกรธเนี่ย การค้าไทยจีนมันก็ราบรื่นเวลานี้มันราบรื่นไหม สายการบิน10สายการบินเขาหยุดบินมาประเทศไทย เพื่อสั่งสอนประเทศไทย2เดือนคือในเดือนธันวาคมและมกราคม ถ้านับเที่ยวบิน ก็ประมาณ 9,000 เที่ยว มันเป็นความรู้สึกลึกๆของสีจิ้นผิงและรัฐบาลจีน จีนเขาก็ต้องแสดงความไม่พอใจในการกระทำของ รัฐบาลไทยหรือสื่อโทรทัศน์ที่อยู่ภายใต้รัฐบาลไทย เขาก็เลยออกแถลงการมาครับ ซึ่งการไปสัมภาษณ์ เป็นการจัดฉากหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้มันเป็นข่าวมาสัก2 อาทิตย์แล้ว ที่ผู้ช่วยบรรณาธิการข่าวต่างประเทศได้เดินทางไปสัมภาษณ์ในอูเจ้าเฉียงเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศของไต้หวัน เมื่อต้นเดือนพฤศจิกาคือเดือนที่แล้ว แล้วก็นำไอ้รายงานข่าวเนี่ยมาเผยแพร่เมื่อวันที่3พฤศจิกาคือเดือนนี้เดือนที่แล้วเหมือนกัน และก็ยังเผยแพร่ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียทาง YouTube Facebook โอ้เยอะแยะหมด TikTok ก็มี นะสถานทูตจีน เขาก็ตกใจครับ เขาก็ตกใจเขาอยากให้ขอโทษ เราก็ไม่สนใจเขาไม่ขอโทษ นะ เพราะเศรษฐาก็บอกว่าเราก็เป็นประเทศยักษ์ใหญ่เหมือนกัน <laughs> ยักษ์ใหญ่ คนไม่มีจะแดกไอ้คนไม่มีจะกินอยู่นี่แหละ เพราะ รัฐบาลเพื่อไทย นะเศรษฐกิจมันเจ๊งยับนะอย่างที่ผมบอก มันเจ๊งยับ เราหวังจะเห็นตะวันออกกลางมาลงทุน อดีตนายกรัฐมนตรีครับลุงตู่ไปสัมพันธไมตรีกัน30 ปีแล้วไม่ได้คบกันเลยไม่ได้เจอกันเลยไม่ได้เขาไม่ส่งเอกอัครราชทูตมาประจำประเทศไทยเขาส่งแต่อัครราชทูตมา ก็ไปสัมพันธไมตรี ไปพูดกับอูฐจนรู้เรื่อง ไปพูดกับม้าจนรู้เรื่อง แล้วเขาก็เห็น คุณสมบัติพิเศษของลุง ว่าลุงสามารถจะคุยกับอนิมอนได้ นะเขาก็เลยเจริญสัมพันธไมตรีกับไทยบอกเอาเลยแรงงานเอามานะเราก็จะมีแรงงาน เป็นแรงงานชั้นดีส่งไปให้เขา เอาเดี๋ยวจะมาลงทุนด้วยจะมาสร้างตั้งโรงกลั่นที่ภาคใต้ แล้วลงทุน1 ล้านล้านอาจจะรวมพวกตะวันออกกลางมาลงทุนในแลนด์บริดจ์ ลุงตู่ ก็สบายใจครับว่าจะได้เป็นนายกอีกสัก2 ปีแล้วก็จะสารงานตรงนี้ต่อไปปรากฏว่าแพ้ราบคาบ แพ้ราบคาบเพราะการโจมตีของอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าไม่มีเราไม่มีลุงไม่มีเราไม่มีคือคนเขาก็เข็ดดิเขาเห็นลุงมา 8-9 ปีแล้วมันก็ไม่ดีขึ้น เขาก็อยากจะเปลี่ยนข้าง พอเปลี่ยนข้างแล้วก้าวไกล ก็มาที่1 151 เสียงเพื่อไทยมาที่2ที่จริงเพื่อไทยจะมาที่1แต่มันโดนวาทกรรมเรื่อง นะ มีข่าวว่าจะเอาลุงป้อมไปผสม นะก็ทำให้ ผู้นำจิตวิญญาณของเพื่อไทยโกรธไง ว่าเฮ้ยนี่ลือเล่นกันอย่างนี้เหรอ เป็นการหักหน้าผมทั้งที่เพื่อไทยจะแลนสไลด์ ก็ไปเล่นกันอย่างนี้ เสร็จแล้ว แห้วเลยครับก้าวไกลแห้ว จนเป็นที่มาของการปิดคดีเมื่อวานนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็นัดแนะกันแล้วครับ ว่า วันขึ้นเขียงเป็นวันไหน วันขึ้นเขียงเป็นวันไหน แต่วันนี้ ที่มีขึ้นเขียงแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่น่าดีใจเป็นเรื่องที่ ยังไงล่ะ ผมดีใจแทนน้องชมพู่ครับ วิญญาณน้อง คงได้รู้แล้วว่าใครเป็นคนฆ่าน้อง จากศาลได้พิพากษาเมื่อวานนี้ กับลุงพลหรือนายพล ศาลตัดสิน20 ปีครับเมื่อวานนี้ แล้วยกฟ้องป้าแตนคดีน้องชมพู่ เมื่อวานนี้ครับ ลุงพล20 ปียกฟ้องป้าแตนคดีน้องชมพู่ ขณะที่บรรยากาศกองเชียร์สนับสนุนลุงพล เศร้าสลดหลังจากรู้คำตัดสิน นี่คือความจริงมันโผล่ออกมา ว่าใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ ขอให้วิญญาณน้องไปสู่สุคติเถอะครับจับไอ้คนร้าย ที่เป็นลุงของน้องลุงเขยของน้อง แต่มันใจ อำมหิต ใจอำมหิตฆ่าน้องชมพู่ได้ลงคอ จนศาลจังหวัดมุกดาหารเมื่อวานนี้ ตอนก่อนเที่ยง ศาลได้นัดฟังคำพิพากษาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ หรือเด็กหญิงอรวรรณวงปรีชาวัย3 ขวบ และล่าสุดศาลมุกดาหารได้อ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้นโดยพิพากษาว่าจำเลยที่1คือลุงพลมีความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา291และ317วรรคแรกฐานกระทำประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจำคุก10 ปี แล้วก็ปราศจากเหตุอันสมควรจำคุกอีก10 ปีรวมเป็น20 ปีนะ ผมเอาสั้นๆแค่นี้ นะ เพื่อ บอกให้ท่านรู้ใครที่ไม่ได้ดูข่าวเมื่อวานนี้ แต่วันนี้ ที่ออกมาพูด ก็เพื่อจะบอกกับรัฐบาลนี้ว่า คุณมาเป็นรัฐบาลดูแลบ้านเมืองเนี่ย คุณก็ต้องให้ประเทศชาติเนี่ยอยู่ได้ ให้พี่น้องประชาชนอยู่ได้ ยังไม่ถึงกระรวยแต่ก็ให้เขาได้ดิ้นรนเขาให้เขาได้มีกินมีใช้ ให้เศรษฐกิจมันดีให้เม็ดเงินมันเข้ามาไอ้เม็ดเงินมันจะเข้ามาก็เข้ามาจากการลงทุนเข้ามาจาก อะไรล่ะเข้ามาจากงานการส่งออกเอาเงินเข้ามา แต่เวลานี้เม็ดเงินจากต่างประเทศไม่เข้ามา เม็ดเงินในประเทศ งบประมาณแผ่นดินยังไม่ผ่านนะ ปกติต้องใช้1 ตุลาคมแต่นี่มันเลยมาจนถึงวันนี้แล้วนะครับ เลยมาจนถึงวันนี้21 ธันวาคม ยังไม่มีงบประมาณที่จะมาใช้ ในบ้านนี้เมืองนี้ เอางบเก่ามาจ่ายเงินเดือนข้าราชการ ทำไปทำมาดีไม่ดีจะจ่ายครึ่งเดือนก่อนก็ได้ยังไม่รู้เลย แล้วเสร็จแล้วก็ออกมาแสดงผลงาน3 เดือนมาโอ้นี่ผลงานผมดีผมกำลังจะทำกฎหมายสมรสเท่าเทียมกัน หญิงก็หญิงแต่งงานกันได้ชายก็ชายแต่งงานกันได้ <laughs> รัฐบาลอย่างนี้นี่คุณเอามาอวดแล้วมันทำให้ สินค้าที่มันขึ้นปลีดปลีดปลีด แล้วมันลงราคาได้ไหม เงินเฟ้อสุด นี่ สุดกูเลยครับ ทั้งที่พี่น้องก็ไม่มีเงินก็ฝืดด้วย พี่น้องตกงานกันเยอะแยะข้าวของขายไม่ได้ 3-4 พันตลาด ทั่วประเทศไทยไปดูเถอะทุกตลาด ย่างกลายไปบ้างไหมเศรษฐาไม่ใช่มาพักร้อนแล้วมานอนเกาสะดืออยู่ที่บ้านตอนนี้ ผมไม่ว่าหรอกผมเพียงแต่บ่นให้ฟัง ว่าเราจะอยู่กันอย่างนี้หรือ เราจะอยู่กันอย่างนี้หรือ แล้วบอกว่าผมยึดหลักเกณฑ์ข้าราชการการเมือง ไอ้เงิน 10,000 ดิจิตอลเนี่ยไอ้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในจุลพันธ์บอกว่ายืนยัน ไทม์ไลน์ จะให้ใช้ดิจิตอลวอลเล็ตได้ในเดือนพฤษภาคม 67 คุณจำไว้นะ คุณจำคำพูดคุณนะรัฐมนตรีช่วยการคลัง ว่าจะให้ใช้เดือนพฤษภา 67 เป็นดิจิตอลวอลเล็ต แต่ชาวบ้านเขาไม่ต้องการเขาต้องการเงินสด เพราะคุณกู้เงินโดยพระราชบัญญัติกู้เงินเนี่ย เป็นการกู้เงินสดเป็นการกู้เงินบาท และได้เงินสดออกมาคุณก็ต้องแจก 10,000 ตามที่คุณประกาศไว้แจกทุกคน แจกทุกคนเป็นเงินสด ไม่ใช่เอาเงินสด ไปแลกเป็นโทเค็นเป็นเหรียญ เขาบอกว่าเวลาไปแลกต้องเสีย 3% ค่าธรรมเนียม แล้วสุดท้ายเงินพวกนี้ก็จะไปอยู่เจ้าที่เจ้าสัวทั้งหลาย อยู่ที่เจ้าสัวทั้งหลาย แล้วก็แปลงเงินดิจิตอลเป็นเงินบาทให้เจ้าสัวอีก 3% ไอ้ตรงเนี้ย เขาสงสัยกันมามากว่า มันตกอยู่ในกระเป๋าใครไอ้ค่าธรรมเนียมบ้าบอคอแตกเนี่ย คือเวลาเนี่ยบ้านเมืองมันมีปัญหาอยู่เนี่ยมันก็แก้ไม่ได้ อย่างเรื่องค่าน้ำค่าไฟเนี่ยนะ เรื่องค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเขาจะทุ่ม 4,900 ล้านไปแก้หนี้แล้วจะตรึงราคาดีเซล30 บาทต่อลิตรนาน3 เดือนไฟฟ้า4.20 บาทแก๊สถุงต้ม4.23 บาท คืออย่างนี้นี่คือแก้แบบวัวพันหลัก เอาตรงนู้นไปโปะตรงนี้ตรงนี้ไปปะตรงนี้ ทั้งที่รัฐบาลก็รู้ว่า มันเป็นการละคร ถามว่าน้ำมันเนี่ยกลั่นที่ไหน น้ำมันในบ้านเราทั้งนั้นหลุมต่างๆทั้งนั้นที่ขุดเจาะมา โรงกลั่นมีอยู่5โรงไปกลั่นที่ไหน กลั่นที่ระยองกลั่นที่อ่าวอุดมศรีราชากลั่นที่กรุงเทพ เสร็จแล้วก็โหลดขึ้นรถ โหลดขึ้นรถไม่ได้ไปไหนฮะ ตีราคา ใช้ราคาสิงคโปร์เป็นเกณฑ์ ใช้ราคาสิงคโปร์เป็นเกณฑ์ แล้วก็บวกค่าขนส่ง บวกค่าภาษีนำเข้า บวกค่าประกันภัย บวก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 สารพัดจะบวกทั้งที่น้ำมันมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้ขนไปไหนนี่คือหลอกประชาชนต้มตุ๋นประชาชนหรือเปล่า เราจะอยู่กันอย่างนี้หรือครับ อยู่กันอย่างเอาเปรียบประชาชน อยู่กันแบบกฎหมายไม่มีความหมายถ้าคุณเป็นคนรวยคุณเป็นเศรษฐีคุณเป็นกลุ่มทุน คุณไม่ต้องมาติดคุก เดี๋ยวอนุมัติให้คุณกลับไปนอนบ้านได้ เราจะอยู่กันอย่างนี้หรือครับ อยู่กันแบบที่ เราไม่มีเอกราชทางพลังงานเลย แล้วเขาก็จำเป็นต้องทำอย่างนี้ต้องรับใช้นายทุน รับใช้กลุ่มทุนเวลานี้ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเป็นของกลุ่มทุนทั้งหมด เหมารวมหมดควบรวมหมด เป็นคนกำหนดราคาสินค้าในบ้านนี้เมืองนี้หมด มันไม่มีทางที่พี่น้องประชาชนจะลืมตาอ้าปากได้เลยครับ นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้น อย่างเรื่องน้ำมันเนี่ย มีทางเดียวถ้าทำแต่คุณไม่กล้าทำกันเพราะคุณแปรรูปมาตั้งแต่ปี 2544 มันเสียผลประโยชน์ของพวกคุณไง ถึงเวลาเลือกตั้งคุณก็ไปแบมือขอเงินในกลุ่มทุนพวกพลังงานทั้งหลายเจ้าสัวทั้งหลาย นะ เสร็จแล้ว เอาหมูเถื่อนเข้าไปขายในห้างใหญ่ เขาจับได้DSI จับได้ก็ <laughs> ย้ายแม่งไปเลย นี่คือประเทศไทย นี่คือประเทศไทยแล้ว พี่น้องประชาชนก็ชัยโยโหหิ้วดีอกดีใจโอ้โหพรรคนี้มาทำให้พี่น้องลืมตาอ้าปากได้ผมถามว่าวันนี้คุณลืมตาอ้าปากได้หรือยัง คุณกำลังเป็นเหยื่อทางการเมือง กำลังเป็นเหยื่อทางการเมืองจำผมไว้ก็แล้วกัน ผมไม่ได้อิจฉาริษยาพวกนี้หรอกครับ แต่ถ้าตราบใดที่พรรคการเมืองยังแบมือของเงินกลุ่มทุน คุณจะกล้าตัดสินใจทำงานใหญ่ไหม จะกล้าตัดสินใจเอาพลังงานมาเป็นของประชาชนไหม จะกล้าตัดสินใจที่จะยึด หุ้น 49% จากปตท.มาเป็นของรัฐบาลไหมให้มัน 100% ไม่ได้ยึดเข้ามาฟรีๆ แต่ออกกฎหมายในการซื้อคืน เพื่อให้ พลังงานเช่นแก๊สและน้ำมันเป็นของคนไทย ทำได้แต่คุณไม่ทำ ทำได้ยังไง ถึงเวลาแบมือขอเงินมาใช้ในการเลือกตั้ง ถ้ามันเป็นอยู่อย่างนี้คุณจะไปหวังเลยครับ อย่าไปหวังเลยบ้านนี้เมืองนี้มันจะดีขึ้นมันมีแต่เจ๊งบงมีแต่เจ๊งยับ 3-4 เดือนมานี้มันมีลางบอกเหตุอะไรไหมว่ามันจะดีขึ้น ผมถามท่านจากใจจริงเลย ตอบผมหน่อย ผมไม่ได้เก่งกาจสามารถอะไรไม่สามารถจะแก้ได้หรอกไอ้พรรคเล็กๆอย่างผมอะ เพียงแต่ผมระบายแทนพี่น้องประชาชนเป็นปากเสียงให้พี่น้องประชาชนเพราะไอ้พรรครวมใจไทยที่ผมเป็นหัวหน้าพรรค ผมประกาศแล้วไงฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลคือฝ่ายค้าน ไม่ใช่ฝ่ายแค้น เพราะผมไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปแค้นใคร ไม่ได้มีความโกรธขึ้นอะไรกับ ท่านนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีคนไหนแม้แต่ตัวเดียวไอ้แม้แต่คนเดียว ไม่มีครับ แต่เอามาบ่นเอามาพูดนี่คือปากเสียงประชาชน เอามาทำหน้าที่แทนประชาชน ที่เขากังขาที่เขาสงสัย ว่า 3-4 เดือนมานี่ที่ปกครองประเทศเนี่ยมันยังไม่มีลางบอกเหตุเลยคุณเอาแต่เล่นการเมืองเฮ้ยเดี๋ยวจะเอาไอ้ประชาธิปัตย์มาผสมเนี่ยจะถีบไอ้นี่ออกไปเฮ้ยมึงไม่ทำงานแล้วผลประโยชน์อยู่ตรงไหนแล้วหมูนี่จับได้กี่พันตู้ นะจับได้กี่พันตู้จะทยอยขายนะหรือจะดำเนินคดี ผมจะรอดูนะ ผมจะรอดูคุณธรรมนัส ที่ออกมาคุยโวโอ้อวดว่าสิ้นปีนี้ จะปิดฉากคดีหมูเถื่อน แล้วจะเปิดชื่อคนผิดทั้งหมด พี่ธรรมนัสฟังผมไว้ ลูกผู้ชายอย่างธรรมนัสต้องทำจริงแล้วบอกด้วยบริษัทใหญ่โดนด้วย พี่ธรรมนัสก็มีสตังค์เยอะแยะ ตายไปก็แจก ใส่โลงไปไม่ได้ เป็นโอกาส ที่จะทำไม่ต้องตอบแทนบุญคุณใคร อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดแต่ ทำเพื่อไถ่บาปสักที ผมเชียร์เต็มที่ ขอให้ทำ ไม่ใช่ปล่อยหมูพวกนี้ออกมาตอนปีใหม่ ไปให้ประชาชนรับกรรม เอาหมูที่ขาดคุณภาพ หมูที่เลี้ยงโดยการฉีดยา หมูที่เอามาโดยการอาบฟอร์มาลินที่เขาใช้ยาอาบศพ หมูที่ฉีดเร่งเนื้อแดง กินแล้วมะเร็งมันจะถามหา เอาของพวกนี้ ออกจากตู้ซึ่งมันมีเป็นหมื่นๆตู้ที่เอามาจากต่างประเทศ กระจายไปทั่วประเทศเพื่อหาเงินเข้ากระเป๋า ของกลุ่มพ่อค้าและนักการเมืองบางคน กล้าทำกันไหม กล้าทำกันไหมเพื่อพี่น้องประชาชน ผมฝากไว้ตรงนี้ด้วยก็แล้วกัน ถ้ามันทำไม่ได้ก็ถือเป็นกรรมของประชาชน ก็ต้องรับกรรมกันต่อไปอย่าไปโทษใครโทษตัวเอง คุณโทษรัฐบาลอย่างเดียวก็ไม่ได้คุณต้องโทษตัวคุณเองที่ไปลงคะแนนให้เขา คุณไปกาบัตรให้เขา3 นาที พอตั้งรัฐบาลแล้วเขาบอกไม่เกี่ยวแล้วไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนแล้วหน้าที่ของพวกกู สะใจไหม สะใจไหม การหาเสียง พีเป็นวิธีกรรม ให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียง ไม่จำเป็นต้องทำตามที่หาเสียงก็ได้สะใจไหม ไปคิดกันเองก็แล้วกัน นี่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อพรรคไหนนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมไปเอ่ยชื่อเพื่อไทยก็ผมไม่เอ่ยเลยสักคำวันนี้ <laughs> จริงไหม ไม่ได้เอ่ยถึงเขาไม่ได้เกลียดเขาอยากเขาทำสำเร็จ ให้กำลังใจเขาทุกวันเนี่ยผมมานั่งให้กำลังใจเขาทุกวันใครฟังข่าวทะลุไมค์ทุกวันก็จะเห็นว่าผมเชียร์เขาทุกวัน วันนี้ก็เชียร์อยู่ นะแต่จริงๆแล้วเศรษฐกิจมันเจ๊งยับจริงๆ พ่อค้าแม่ค้าร่ำไห้กลางคืนนอนอย่างนี้เลยก่ายหน้าผากกูจะเอาที่ไหนค่าเช่าวะเดือนนี้ นี่จะปีใหม่แล้วมันปีใหม่กูจะขายได้ไหมวะเนี่ยทั้งพ่อค้าแม่ค้า 3-4 พันตลาดทั่วประเทศ ไม่เห็นมีใครออกมาพูดเลย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนไหน ที่ออกมาแถลงข่าวเรื่องนี้ออกมาพูดเป็นปากเสียงให้กับพ่อค้าแม่ค้าทั่วประเทศไม่มีแล้วมีแต่ไอ้บ้าบุญรวีนี่นะ ที่พูดแล้วคนฟังเป็นล้านล้านคน นะ ให้พี่น้องเขาได้รู้ว่านี่คือความทุกข์ของพี่น้องประชาชน ผมไม่ได้ประจานรัฐบาล เพราะผลงานมันประจานอยู่แล้วไง มันประจานอยู่แล้วว่าผลงานมันไม่มี หาเงินเข้าบ้านไม่ได้สักตังค์ หาเงินเข้าประเทศไม่ได้สัก$1 เอาแต่ใช้เงินแถไปประเทศนู้นแถไปประเทศนี้แล้วก็มาคุยต่อสื่อว่าเฮ้ยเขากำลังจะมาลงทุนประเทศนั้นจะลงทุนญี่ปุ่นสนใจแลนบิดมากก็ได้แต่สนใจ แต่ยังไม่มี MOU ยังไม่มีข้อตกลงอะไรที่จะผูกพันว่าเฮ้ยเขามาแน่นะ ยังไม่มีเลยครับ เสร็จแล้วกลับมา อ่อนเพลียเลยเหี่ยวหัวใจ คนเขาก็เข้าใจว่าโดนบีบจะให้ออกไง เพราะคนชั้น14เขาก็ชักหมั่นไส้แล้วสั่งอะไรก็ไม่ทำสั่งอะไรก็ไม่ทำ เขาบอกงี้ใช่ป่ะ แล้วเศรษฐก็แถฉาก เพราะครบ120วันแล้วในวันนี้ ที่อีอยู่บนชั้น14สวรรค์ชั้น14ซึ่งสูงกว่าชั้น7อย่างที่ผมบอกเมื่อวาน ถ้าแถไปกลัวจะโดนด้วย กลัวจะโดนคดีด้วย นี่เขาว่ากันอย่างนี้เขาว่ากันอย่างนี้ เอา ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลที่เราจะต้องติดตามดูกันต่อไป ส่วนเบต้าวัน ขายดิบขายดีไม่ต้องติดตามครับ ไม่ต้องติดตามอะไรมากมายเข้าไปกดดูใน Google มันจะบอกชัดเจน ผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนีย หลายมหาวิทยาลัยที่ยืนยันชัดเจนจากผลการวิจัย 3,000 รายงาน บอกว่า มันสร้างภูมิต้านทานได้สร้างภูมิคุ้มกันได้ และเบต้าวันสกัดจากยีสต์ขนมปังปลอดภัยที่สุด ปลอดภัยที่สุด และขออนุญาตจากอย.ปีนี้ขึ้นปีที่11ครับที่จัดจำหน่ายกัน เป็นปีที่เริ่มบุกต่างประเทศ เพราะในประเทศไทยเนี่ยอยู่ได้แล้วครับ ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องทั้งหลายที่ต้องการมีสุขภาพที่ดี นะ ท่านรับประทานแล้วท่านเข้าใจผมไม่จำเป็นจะต้องมาโฆษณา เราขออนุญาตโฆษณาจากอย.อย.บอกว่าเบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินซีและ Q10 ชัดเจนครับ สารต่างๆผลดีทั้งนั้นใครที่สั่งซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด นะก็เอามาบอกกล่าวเล่าสิบกันในตอนท้ายให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้รับทราบเพื่อจะได้ดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาพให้มีชีวิตที่ยืนยาวเมื่อร่างกายเราดีร่างกายเรามีภูมิต้านทานโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่กล้ามายุ่งและโดยเฉพาะสารเบต้ากลูแคนเนี่ยมันสร้างเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมดครับท่านทั้งหลาย